ผู้สนแต่ก่อนนั้นเขาจะใช้ไม้แหลมๆอย่างนี้ที่เขาเรียกว่าหมาดไม้และค้อนที่จะเจาะที่จมูกของควายโดยใช้ค้อนนั้นทุบเข้าไป พอต่อเข้าไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งก็เตรียมเชือกนั้นมาสนสะพาย โดยแหย่จากด้านซ้าย ให้ทะลุด้านขวา แล้วถูไปถูมาพูดในใจเสมอว่า ขอให้เจ้าเลี้ยงง่าย ใช้คล่อง อย่าได้ดื้ออย่าได้รั้นและกั้นใจมาหลังหูระหว่างเขา อย่างนี้เขาเรียกว่าสนสะพายควาย บางคนก็บอกอย่างนี้เป็นการทรมานสัตว์หรือไม่ ควายนั้นถ้าหากเราไม่เจาะจมูก เราจะไม่สามารถบังคับเขาได้ จึงจำเป็นต้องเจาะจมูกทุกตัวไป เพื่อจะนำไปใช้งาน ควายทุกตัวนั้นจะถนัดซ้าย ดังนั้นคนจูงควายทุกครั้งต้องมาจูงด้านซ้าย ถ้าจูงด้านอื่นนั้นควายจะไม่ค่อยเดิน เวลาถ้าเราจะสั่งให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็สั่งอย่างไร พอดึงเชือกให้ตึง คำนี้เขาเรียกว่าทูน พอบอกว่าทูนนั้นควายจะตีกลับด้านซ้าย กระดิกเชือกแนบลำคอบอกว่าถาด คำว่าถาดนั้นควายจะตีกลับด้านขวา ต้องการมันหยุด เขาจะเรียกว่าโย มันก็จะหยุด สมัยก่อนนั้นการทำนานั้นยังไม่มีเครื่องจักรหรือยังไม่มีรถไถ ชาวนาต้องอาศัยควายนั้นออกมาไถนา ตั้งแต่ตีสี่ตีห้า เพราะควายนั้นเป็นสัตว์ที่ร้อน การไถนานั้นก็ใช้ควายไถหนึ่งตัวแต่ไถสองครั้ง ไถทั้ง